คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำกับบุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวย ทุกๆท่านครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ พบกันเช่นเคยครับ แนวทางตัวเลขนะครับ การเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ วันนี้พบกันในรอบของวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันจันทร์วันทำงานเนาะ หลายๆคนก็เริ่มต้นวันทำงานสัปดาห์ วันแรกของสัปดาห์ที่สองนะครับ ของเดือนกันยายน ก่อนจะไปพบแนวทางของวันที่ สิบสาม มา สรุปแนวทางของวันที่ สิบสอง นะครับ วันที่ สิบสอง ก็เป็นวันอาทิตย์ วันรอความหวังแห่งเลขเบิ้ลนะครับ และสุดท้ายฮานอยก็ทำให้เสียใจจนได้นะครับ นอยเฉพาะกิจครับ บนมา สองศูนย์สี่ บนล่างมา แปด แปดเก้า นะครับ นะครับ ก็มาตัวตรงนะครับ เอ้ย มาตัวกลับขอโทษที เฮ้ แอดเป็นไรนะช่วงนี้เบอร์เหลือเกิน ล่างมา แปดเก้า นะครับ แปดเก้า ก็มาในชุดเด่นนอกตารางนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็ไม่คาดไม่คิดนะ เลขตัวเดิมวนกลับไปกลับมาอีกแล้วนะครับ แปดเก้า นี่ก็ หกเก้า ก็หลุดไปนะครับ ส่วนล่าง ศูนย์หนึ่ง นะครับ ชุดวางวางสดนะครับ ในตารางของกลุ่ม วี ไอ พี เราก็เข้านะครับ ศูนย์หนึ่ง แต่ในตารางเราไม่ได้วางเนาะ ก็ถือว่าไม่เข้าแล้วกัน ตอนปกติครับ มาตัวตรงครับ สี่เก้า นะครับ สามสี่เก้า เนาะ ล่างก็มา เก้าหก นะครับ วนไปวนมานะ วันนี้จะมาอีกไหม หกเก้า นะ <laughs> เอ่อ นอย วี พี วันนี้หลุดนะครับ ต้องขออภัยมากๆนะครับ ไม่รู้ให้อะไรไปตะเบิดตะเบอไปไกลเลยนะครับ สรุปยังพอไปได้อยู่เนาะ ยังพอไปได้อยู่สำหรับสูตรนี้เรายังไม่ถึงกับหลุดนะครับ ก็กำชับ เอฟ ซี นะครับ ตามแต่พอดีนะฮะ อย่าตามทุกวี่ทุกวันนะฮะ ช่วงนี้ก็ฮานอยเขาจะพยายาม พยายามล็อกหนีเลขเบิ้ลนะ เพราะว่าเขาเขาโดนเลขเบิ้ลมาหลายสัปดาห์ เขารู้สึกว่าเขาขาดทุนเยอะนะครับ ตามสถิติแล้วก็ตามข่าวสารวงในที่ให้มาเนาะ เขาก็จะหามั่งอะไรมั่งแหละเบิ้ลหน้าอะไรมั่งสารพัดที่เขาจะทำเอาเลขเก่ามาออกซ้ำๆซากๆอย่างเดือนที่แล้วก็ออกซ้ำๆอยู่ สามสี่ วันเลขตัวเดิม วันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับก็ใครชื่นชอบแปด หก เก้า เก้า หกก็เอาอีกนะวันนี้ลองกันให้ดูเพราะว่าสูตรสูตรเรามันมาตรงนะครับแต่ผมไม่ได้แอดมินไม่ได้วางนะหกเก้าวันนี้ ถ้าชื่นชอบก็จัดเลยนะครับ แนวทางของวันที่สิบสามนะครับ วันนี้มีหวยลาวพัฒนานะฮะ ก็ลุ้นหวยลาวพัฒนาต่อนะครับหลังฮานอยเนาะ รอบเช้าก็จะมีพวกหุ้นเช้านิเคอิห้างเสงจีนนะครับก็สนุกสนานกันต่อนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ทำการทำงานเหมือนแอดมินเนาะ แต่แอดมินก็ทำแหละแอดมินก็ต้องทำงานคิดวางหวยให้ เอฟ ซี นั่นแหละเนาะ ก็จะมีหุ้นนะครับรอบค่ำก็จะมีทั้ง หวยสามหุ้นสามรัฐนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับจะมีหุ้นนะครับหุ้นเช้าหุ้นบ่ายหุ้นดึกนะครับ อ่ะจบไว้แค่ไว้ เอฟ ซี เบิ้ลวางให้ปกตินะครับวางเบิ้ลศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่งมาไม่มาไม่รู้แต่วางละนะครับ ส่วนชุด เด่นนอกตาราง ชุดเด็ดนั้นก็จะมีให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบการ วางเลขสดๆในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ ดูในตารางก่อนนะจับจองในตารางแล้วก็ไป แทงๆไว้ก่อนนะครับไปใช้งานไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ แล้วค่อยเพิ่มเติมในส่วนที่วางสดให้ในกลุ่ม วี ไอ พี เนาะถ้าชื่นชอบก็ตามนั้นนะครับ ยังไงก็ฝากเรื่อง YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดดูกันหน่อยเนาะใน YouTube นะครับ ยอด YouTube จะได้ขึ้นขึ้นไปถึงเกณฑ์เข้าสักที นะครับก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะเฮงๆปังๆนะครับในรอบของวันที่สิบสามนี้นะครับ ยังไงก็ตามอย่างมีสตินะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ขอให้ถือหวยรวยเงินเน้อสำหรับผู้ที่ไลค์ผู้ที่แชร์นะครับเนาะไม่ว่าสิเป็น YouTube ว่าสิเป็น เฟซก็ดีนะครับเนาะนะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนปังๆรักษาสุขภาพครับห่างไกลจากโควิด มีเงินมีทองใส่กันสุขสุขคนนะครับเนาะ สวัสดีครับ